บ้านสวนตรงเนี้ยนะครับ
ครับผม
<coughs> ก็กินกินกินเสร็จปุ๊บจนแบบประมาณว่าไอ้เพื่อนพี่เจ้าของบ้านเนี่ยมันชื่อไอ้นิวเพื่อนพี่เนี่ย
อืม
อ่าคุณนิวเนี่ยเขาแบบเอ้ยเมาแล้วไม่ไหวกะจะกลับบ้านไปนอนในในตัวเมืองกลับไม่ไหวแล้วเอ้ยนอนที่บ้านสวนนี้แล้วกัน
อ่า อ่า
พี่ก็กลัวแบบแล้วพอดีจังหวะว่าบ้านพี่อ่ะกับบ้านไอ้ไอ้เจ้านิวเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันเอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวพวกมึงก็กลับกันเองแล้วกันสบายๆแล้วกัน
ครับ ครับผม
อะไรอย่างนี้อ่ะพี่ก็นอนค้างกับมัน ประมาณใกล้จะรุ่งเช้าแล้วแหละประมาณน่าจะตีสี่มั้ง
ครับ
พี่ก็สะดุ้งเลยแบบประมาณว่าเฮ้ย ทำไมเสียงเตียงก็นอนนอนก็อารมณ์เมาๆนิดนึงอะนะ
ครับ
ก็นอนแล้วเสียงมันดังปึ้ง
เอ้ย
พี่ก็แบบเฮ้ย อะไรวะอยู่ดีทำไมแบบ ทำไมมึงเปลี่ยนตัวจังหวะเปลี่ยนท่านอนอะไรเงี้ยมันมาสะกิดพี่
เออ
เฮ้ย กูเจออะไรไม่ดีแล้วว่ะ
เออ
พี่ก็เอาละมึงมึงจะมาเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
พอรู้แล้วล่ะพอหมายถึงว่าแต่ก็กลัวใช่ไหมตอนนั้นคือ
อืม
อ่า
กลัวแล้วล่ะ
มึงไปเล่าตอนเช้าแล้วกัน
อืม
อ่า
ถ้ามึงยังนอนไม่หลับมึงก็เปิดไฟนอนอะไรงี้หรือไม่งั้นถ้ามึงหายเมาแล้วมึงก็ขับรถกลับบ้านเลยเดี๋ยวกูนั่งเป็นเพื่อน
อ่า
บอกไม่เป็นไรรอพรุ่งเช้ากันแล้วค่อยว่ากันอ่ะจนมาถึงเช้าปุ๊บ
อืม
มันก็ค่อยเล่าให้พี่ฟังว่า เนี่ยเมื่อเช้า ที่มันปึ้งเนี่ยที่มันสะดุ้งตื่นขึ้นมาเนี่ย มันนอนอยู่แล้วเหมือนมันมันนอนแบบสลับสลึมสลืออารมณ์คนเมาจะตื่นไปฉี่หรืออะไรมั้งจำไม่ได้ละ
ครับ
มันเห็นเด็ก เด็กประมาณสัก หกเจ็ด เดือนอุ้ยเล่าแล้วก็ขนลุกอีกแล้ว
โอ้
อืม
หกเจ็ด เดือน มาเกาะขามันอย่างเงี้ย
โอ้พี่จะจับผมได้ไหมอ่ะ
<laughs> เอออันนี้จริงนะ
โอ้
เกาะขามันอย่างเงี้ย มันก็เลยสะดุ้งไงมันก็เลยปลุกพี่ไงแล้วที่มันปึ้งปังปึ้งปังนั่นแหละมันก็อย่างนี้
รู้สึกคือรู้สึกเลยใช่ไหม
อ่ารู้สึกเสร็จปั๊บ พี่บอกเฮ้ย พี่ก็ถามมันสาวสืบสาวราวเรื่องว่าเฮ้ยที่บ้านเคยมีประวัติอะไรงี้หรือเปล่ามันบอกบ้าเหรอ
ครับ
กูก็สืบมาดีนู่นนี่นั่นไม่มีอะไรหรอก
อืม
ด้วยความที่ว่ามุมกลับพี่ไง มึงลองไปถามพวกเพื่อนเราดีกว่าไหมว่าเคยมีใครอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เออ ใช่ใช่ใช่
แค่นั้นแหละครับแค่สาไม่ถึงไม่ถึงวันรุ่งขึ้นน่ะพี่ก็โทรไปถามเฮ้ยเมื่อคืนมีของดีว่ะอะไรเงี้ยเป็นดงเป็นเด็ก
เออ
ก็คุยกันคุยกันให้เพื่อนที่แบบมากินเหล้าด้วยกันนะนะ
ครับ
ก็ไปเจอไอ้คนนี้นี่แหละ มันก็เพิ่งมันก็เผยความลับมาว่า
อืม
มันเพิ่งพาแฟนมันน่ะ ไปทำแท้ง
โอ้โหอันนี้นี่ตัวดีเลย
โอ้
มึงพูดแล้วขนลุก
เออ
นั่นแหละ เด็กเหมือนประมาณว่า ไม่รู้ว่าเด็กอาจจะมาขอส่วนบุญกับจากเพื่อนพี่หรือเปล่า
อ่าอ่า
แค่นั้นแหละครับอีกสามวันพี่ก็ไปทำบุญกับมันเลย
เออเออเออ
ก็แบบประมาณว่านะไปช่วยแบบให้แบบวิญญาณเขา สู่สุคติอะนะ
ใช่ใช่พี่
อืม พูดแล้วก็ขนลุก อืม
โอ้
นะ อันนี้ก็ไม่ได้โดนตัวเอง ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเจ้าเพื่อนนิว พี่เพื่อน เพื่อนพี่ด้วยละกัน
อืม
นะ
ครับ
เออ
โอ้ย สยิว สยิว
ผมมีอีกเรื่องหนึ่งพี่
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
อันนี้กับตัวผมเองอีกละ
อ่า
อ้าว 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 มา มา มา
แชร์กันวันนี้แชร์กัน
เออ
วันนี้แชร์กันเต็มที่เลย
แชร์กันให้หมด
แม่เรื่อง
ไหนๆก็
ไงคือ
สยิว
ไหนๆละไหนไหนๆ
จะบอกว่าจะบอ
จ้ะ
ก็ไหนๆแล้วพี่
กว่า วีคเนี้ยที่มาเล่ากันเนี่ยนะอยากลองเล่ากับเพื่อนจริงแล้วมีหลายคนที่
อืม
master นะเรื่องนี้เจอบ่อยๆในซันฟานโอ้โหน้องแจ็คนี่ต้องเชิญมาเลย
อืม อ่า
เออ
น้องแจ็คนี่เรียกว่าเพื่อนกับผีเลยดีกว่า
เออเออ
แต่ไม่แต่แต่คือน้องแจ็คก็กลัวนะทุก
อ่า
อืม
วันนี้กลัวทุกอย่าง
อ่า
อืมอืม
เลยโอ้โหแจ็คชอบเรื่องแบบนี้นะโอ้โห
อืม
เออ
มันมันดูหลังเดี๋ยวต้องเชิญน้องแจ็คมานะสดๆในรายการนี่นะ
เชิญ หรือเชิญผู้ master
เออพวกเทพเทพตัวที่เจอกัน
อ่า ผู้ master ของเราที่เจอ
เออ
หนักๆนะ
บ่อยๆนะ
มาแชร์กันว่าเจออะไรในซันฟานกันบ้าง
อ่าอ่าครับผม
อ่า
อ่ะนะเดี๋ยวฟังเรื่องน้องหลวงกันดีกว่า
อ่ะน้องน้องหลวงอีก
ก็มี
ทิ้งท้าย
ทีนึงไหม
อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็เจอผมผมเจอกับตัวเอง ที่บ้านของญาติผมอะครับ
อืม
ทางด้านอีสเบย์นะพี่
Is they อ่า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 
ฮะคือแต่ก่อนผมพักบ้านเขาไง
อ่า
โหนี่มันอยู่ทั่วจริงนะของแบบนี้
ตอนที่ผม
อืม
อยู่ทั่วจริงอ่ะ
เออก็
จ้ะ
ก็ผมมีห้องของผมแหละอยู่ที่บ้านเขาให้เป็นญาติกันอะไรเงี้ย
อืม
ก็ คืนหนึ่งผมก็นอนอยู่ผมก็ปิดไฟนอนหมดเลยไงใช่ไหม
อืมอืม
คราวนี้มันก็มีแสงจากหน้าต่างแสงพระจันทร์อะไรเงี้ยครับฟ้าอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ส่องเข้ามาในห้องใช่ไหมแล้วคราวนี้ผมก็หลับไปผมก็ตื่นมากลางดึกอะนะวันนั้นอะ
อืม อืมอืม อืม อืม
เออผมก็ไม่ได้คิดอะไรพี่แล้วคราวนี้แบบ มันมืดไงพี่แล้วมันไม่มีแสงพระจันทร์แล้วคราวนี้ผมก็เห็นแบบผ้าขาวๆอะพี่
อืม อืม
แบบอยู่ข้างหน้าผมเลยแบบ
อืม
ผมนอนด้านริมหน้าต่างใช่ป่ะผมก็นอนเหยียดขาไปด้านเนี้ย
เออ
นอนเหยียดขาไปตรงๆอะครับ
เออ
แล้วก็เห็นผ้าขาวๆอยู่ตรงผ่านปลายเท้าผมไปอย่างนั้นนะแต่แต่ไกลนะไกลไกลช่วงหนึ่งอะพี่
อ่า อ่าอ่าอ่าจ้ะ อุ๊ย
โอเทียนดับอีกแล้ว เออ
เตียงไหนดับอ่ะอ๋อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคไม่เป็นไรอะเชียร์ร้อน
อ่ะ
อ่ะต่อครับ
คราวนี้อ่ะ
ไม่อะไรคุณรันบอกว่าบอกว่าเนี่ยร้อนเนี่ยร้อนบอกเงี้ย
เฮีย โอ้ยโอ้ยคำหยาบ
เออ
เฮีย เฮียเฮีย
เนี่ยอาเฮียอาเฮียร้อนอาเฮียร้อนอ่า
อ่าอ่าเฮียร้อนอ่าอ่าจ้า จ้าจ้า
อ่ะ
ต่อ ไม่ขัดละ
โอเค เออคราวนี้ผมก็แบบคือผมก็เป็นคนที่แบบประมาณว่าเฮ้ยผมผมกลัวนะแต่ถ้าผมเห็นอะไรเงี้ยแล้วแบบคือค้างอยู่ตรงนั้นอะผมก็อยากดูใช่ป่ะ
อ่าอ่า เออ
ผมก็แบบเหมือนกับพยายามเก่งตาดูอะพี่ว่าแบบ
อืม
เฮ้ยอะไรวะอะไรเงี้ยแล้วมองไงมันก็แบบไม่ขยับอะทีอะแล้วมันก็เหมือนกับแบบความสูงมันเหมือนคนยืนอยู่อะพี่
อืม อืม อืม
แต่เป็นผ้าขาวๆทั้งทั้งตัวแต่ว่าลางๆมากเลยนะแต่คือดูรู้ว่าเป็นผ้าแบบพับๆตรงๆลงมาขาวๆอะครับ
อืม อืม
คราวนี้ผมก็มองไปฮะมองไงก็แบบเอ้ยผมไม่รู้ว่าผมทำไงดีวะฮะผมก็แบบเฮ้ยมืดมากอะผมว่าอ่ะ เฮียหายใจลึกแล้วผมก็ลุกขึ้นไปเลยพี่
อืม
ลุกผมก็เดินไปเปิดไฟเลยนะ
อืม
พอเปิดไฟปุ๊บผมหันกลับมาพี่
ครับ
ผ้าเช็ดตัวที่ผมตากไว้เองอะ
เดี๋ยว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 ขอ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 นิดนึงขอเล่นขอเล่นหน่อย นะขอเล่นขอเล่นนิดนึง
เฮ้ย คุณผู้ฟังถ้าตอนนี้อยากจะปิดก็กดปิดได้เลยนะครับบนมุมมุมซ้ายบนนะครับเป็นสีแดงๆนะครับ
เอ้ยแต่ว่า น่ากลัวจริง
อ
เอ้ยตอืนนั้นผมกลัวมากนะพี่ผมโคตรกลัวเลยอะจนถึงเปิดนั่นแหละเปิดไปผมไปผ่านไป
ม กองแม่ง
<laughs> ผ้าเช็ดตัวกูเองอะ
ย้ำกันอีกทีนะครับมุมซ้ายบนนะครับท่านผู้ชมจะเป็นปุ่มแดงๆอยู่นะครับกดปิดได้เลยนะครับตรงนั้นแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าเลยครับแม่งไอ้เหี้ย
ครับ อย่าเพิ่ง ยังไม่ปิดรายการ
อ๋อโอ้แม่ถึงกับปวดหัวเลยครับ
เออ ไอเราก็ลุ้นเยี่ยวเหนียวกัน
ไอ้ผีผ้าเช็ดตัว
โหพี่
ไปเลยนะ
นี่เหี้ยกว่าไอ้มือโดเรมอนอีกนะ
เออเออ
มึงเล่าไอ้เรื่องไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ไอ้ขนมจีบยังไงดีเลยไอ้ที่เดินไปแล้วก็หายไปทีละลูกอ่ะเดินกลับขนมจีบเนื้อคนอ่ะแล้วก็เดินไปหายทีละลูกพอถึงบ้านปุ๊บแม่งไม่มีเลยแล้วติดอยู่บนฝากล่องทั้งหมดนะโอ้
ขนมจีบ ไอ้นี่มึงดูการ์ตูนมากเลยนะเนี่ย
ก็ เออ
อ่ะจัดไอเลยนะครับอุ้ย เรื่องเยอะเหมือนกันนะเนี่ยพวกเรา
เออ
โอ้ยจริงๆแล้วมีเยอะเลยเรื่อง
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวหลังตั้งเป็นช่วงเลยดีไหม
อ่า
ตั้งตั้งเป็นช่วงเลยวันมีเรื่องผีเดี๋ยวไอโฟนอินเข้ามานะ
เป็นช่วง ครับ
ส่งเรื่องเข้ามาทาง Facebook แล้วเดี๋ยวเรื่องไหนน่าสนใจเดี๋ยวเราจะเก็บขึ้นมาเล่ากันดี
เราจะ จัดให้
เออ
นะครับเป็น
ไหม
The Shock ภาคซานฟรานซิสโกเลยเดียว
ตายตายตาย
เออช็อกในต่างแดนในต่างแดนเอออย่าไปเอา
อ่าช็อกต่างแดน
ครับ
ชื่อของเขาเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขามาซูเรา
อ๋อตายตายตาย
เอออย่าไปใช้ชื่อเขาเออตั้งชื่อเดอะเดอะเดอะโชเก้เออ
อืม Shocking
เออ
Shocking Pink อ่ะดูน่ารักกันนิดนึงอะไรอย่างงี้ไป
โอ้ยงั้นเกรงว่าจะไม่ได้เล่านะครับก็เอานะครับวันนี้นะครับผมเรื่องเล่าของเราก็จริงๆแล้วมีเยอะเยอะเลยนะจดมาอีกเยอะเลยนะ
อ่า โอ้ย เยอะแยะ อืม
อืม
จริงแล้วยังมีเรื่องโหมีเรื่องนี่อีกป้าดึงที่โดนดึงขาของที่อยู่ที่มิชชั่นแม่อยากเล่าเรื่องนี้แต่ว่า
โอ้
อืมอืม
เดี๋ยวเกรงเวลาจะมากเกินไป
เรา
อาจจะมีตอนต่อไปได้
อาจจะมี
ตอนต่อไปตอนต่อไปเรื่องเรื่องผี
ภาคต่อไปได้
อาจจะมี
เนี่ยอาจจะมีอะไรอีกเยอะเลย
เออ
นะครับ
ใช่ไหมเพราะว่าเนี่ยยังมีอีกเยอะหลายๆเรื่องเลยนะครับอยากให้คราวหน้าอาจจะมีแขกรับเชิญมาด้วย
ครับ อ่า
คือวันนี้อยากจะสรุปหน่อยว่าต้องขอขอบคุณทุกเรื่องเล่านะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะจากทั้งที่เราเจอเองหรือว่าของคนอื่นนะครับที่เล่ากันต่อๆมาทุกเรื่องนี้ก็มีค่ามากสำหรับพวกเรานะครับแล้วก็
ครับผม ใช่ครับ อืม ครับผม
อันนี้เนี่ยถึงจะอยู่ต่างแดนกันแล้วงานฟานเนี่ยนะครับ
อืม จ้ะ
ไปไหนก็อย่าลบหลู่
อ่
นะ
ครับ
าถูกต้องถูกต้อง
วันนี้พี่พี่รันไปไหนมาไหนไหว้ไหม
ไหว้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 
ไอไอพี่รัน
อะไร
เยี่ยวใส่ต้นไม้นี่ไหว้ไหมทุกวันนี้ไอหลวงไหว้ไหม
โอ้ยทุกครับเลยทุกจ้าเลย
ที่ไอหลวงตอนนั้นโหเจอต้นใหญ่เลยตรงโกลเด้นเกตพาร์คโกลเด้นเกตพาร์คนี่จริงเรื่องเล่าคราวหน้ามีเยอะเลย
จ้ะ อ่า อ่า
โกลเด้นเกตพาร์คนี่โหต้นไม้อันใหญ่ๆนี่เห็นนะเป็นร้อยร้อยปีนะ
อ่า
อ่า
เออ
ไอ้นี่ไปฉี่มาแล้ว
ไอหลวงนั้นเด็กไอหลวงเยี่ยวใส่ทั้งนั้นเลย แล้วเลือก
คือ
<laughs>
ต้นใหญ่สุดด้วยนะ
คือคือถ้าผมไม่ได้ทำแล้วใส่ร้ายกันนี่ผมกลัวเหมือนกันนะ
อ่าแล้วอยู่ดีหลวงเยี่ยวเลือกต้นเลือกต้นใหญ่สุดเลยนะ
อ่า
เออ
ไอหลวงขอที่ปุ๊บเยี่ยวเลยเมาไงนั้นกินเบียร์
อ่า
อ่า
กันโอ้โหขยะขยะทิ้งกันตรงนั้นเยี่ยวเสร็จสาดปุ๊บ
อ่า
ไอหลวงไอหลวงนี่แต่งแบบหล่อเลยเนี่ยเหมือนเนี่ยสิงโตนำโชคเลย
อ่า อ่า
เยี่ยวเสร็จปุ๊บ ใช่ไหมพี่หลวงอะตอนแรกก้มๆอยู่อะ
อ่า
อืม
บอกพี่
ค่ะว่า
พี่ ชิบหายแล้ว
อ่าชิบหายนะ
ผมลุกไม่ขึ้นพี่
เฮ้ยทำไมวะ
คือตัวมันแบบโก่งอยู่งั้นอะ
เออ
เออ
ผมก็ไอ้เหี้ยก็บอกแล้วให้ไหว้ตอนแรกผมก็ยังตลกอยู่นะไอ้ฮาบอกให้ไหว้
อ่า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 
เออ
หลวงบอกพี่ผมไม่ตลกนะก็มึงจำไม่ได้แต่โอ้แต่อันนั้น
เออ
เออไม่ <laughs> อ๋อ
มึงเมาหนักด้วยตอนนั้นมึงเมาหนักด้วยฮะ
อืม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 
โอเค
แล้วทีนี้
อ่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้หลวงบอกพี่ ผมแม่งช่วยผมด้วยพี่
อืม
ผมก็พยายามดึงดึงตัวมันนะพี่ผมก็ดู
อ่า
เออ
เฮ้ยเหี้ยมึงเป็นไรเปล่าฮะตอนแรกอะ
เออ
อ่า
มันแบบผมว่าตอนแรกผมโดนแล้วผมบอกให้มัน
อืมอืม
มึงไหว้เลยเดี๋ยวนี้ใช่ป่ะ
เออเออเออ
อืมอืมอืม
ไอ้หลวงไหว้ใส่เลยนะแบบสวดมนต์ไทยเลย
อืม
อืม
ปรากฏไม่ช่วยอะไรเอาละอันนี้คือต่างแดนไง
อืม อืมอืม
อ่า
ผมก็ดูเฮ้ยเหี้ยโอเคป่าวะผมก็เออเฮียอยากส่องไฟเลยนะตอนนั้นดูว่าเขามีผ้าพันอะไรอย่างงี้อยู่เปล่า
อืม จ้ะ
อืม
แล้วเชือกแบบไทยๆอ่ะ
เออเออเออ
อ่า
ส่องไปส่องมากดเฮียหลวงเอาเฮียกระดุมเสื้อไปติดกับกระดุมไอ้เฮียกางเกงยีนซะงั้น โอ้ควายชิบหายแล้วเมาไงเมา
โอ้
ติดผิดเม็ดนี้โอ้
คนเมาเป็นผู้ไม่
ระยำไหมอ่า
คนเมาเป็นผู้ไม่ผิด
ทำไมผมช่วยอ่าอืออ่าอือนี่ได้ไหมเนี่ยเรื่องเนี้ย
ผิด ได้ได้ได้ก็อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะฝากกันเอาไว้นะครับผมอ่ะก็งานอีกทีงานเสาร์อาทิตย์วันเสาร์ที่ไหนครับผม
อืมอืมอืม ขอฉากเยอะๆหน่อยแล้วกัน จ้ะ มิลานโนครับเออมิเลียนไทยนะครับที่โรงแรมมิลานโนเก่านะจ๊ะ
เมืองไทย
ครับผมก็มีงานไปติดตามมาได้ครับวันอาทิตย์ที่ไหนครับหลวงครับ
ครับผม ฮันแลมบาร์
แหลมบาร์นะครับผม
แลมบาร์
เอสเอฟ
แหลมบาร์นะครับ
เอ้ยแต่ขอถามนิดนึงแล้วเดี๋ยวฮาโลวีนเนี่ยเรามี
ครับผม
costume แต่งตัวอะไรกันแล้วหรือยังเอ่ย
อ่า
ไม่มี
ผมผมผม
มี plan อะไรเอ่ย
อ่า
ผมยังนึกนึกอยู่ไหนพี่รันมีชุดไหนไหมครับ
อ่า เออพี่ก็ยังไม่มีแต่ปีที่แล้วนี่หามาก
ใส่ใส่ Girls' Generation ไหมเดี๋ยวไปยืมพี่ปูมาเอาไหมเออ
โอ้ตาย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 ไม่เอาไม่เอาถึงแม้เดี๋ยวแต่งเป็นซูเปอร์จูเนียร์เลยอะหน้าเกาหลีเหมือนกัน
โอ้ยมันจะน่ากลัวมากพี่รันเชื่อผมดิน่ากลัวมากได้รางวัลอ่ะอันเนี้ยได้รางวัลอ่ะคนหลอนโอ้ยแต่งได้น่ากลัวจริงๆอ่ะ
ทุยอ่ะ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 แล้วน้องหลวงอ่ะ
ผมเหรอครับพี่ฮาโลวีนเนี่ยนะ
ครับ อืม
จะให้ดูดีไม่ได้พี่เออต้อง
ต้องจัดเต็มต้องจัดเต็มเออต้องจัดเต็ม
จัดเต็มโอ้โห
น่าเกลียดพี่
อืม
เออ
น่ากลัวใช่ป่ะ
อืมอืม
อ่ะ
แต่ว่าปีนี้ผมจะใส่สูทอะ
เอ้าไอ้เหี้ยต่างอะไรกับทุกวันเนี่ยฮะเฮ้ยไอ้เหี้ยกูมึงก็มีอยู่ชุดเดียวไม่เหรอ
นี่กูขอตีกลองใส่มึงเลย
อ่า
ยังไม่รู้ครับยังไม่รู้ยังไม่รู้
แม่ก็เอานะ
อ่าจ้าโอเค
เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกัน
ยังไงก็
นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันแล้วกันนะจ้าในวันงาน
ติดตาม LinRua กันได้ภายในอาทิตย์หน้านะครับผมก็มีมาทุกวีคนะครับช่วยยังไงก็ช่วยให้กำลังใจช่วยฟังกันด้วยนะครับ
ครับผม ครับ
ครับผม
ผม
จ้า
เข้ามากดไลค์นะครับเลคคอมเมนต์เพื่อนกันนิดนึงนะครับเราขอกันหน้าด้านๆอย่างเงี้ยแหละครับไม่ขออะไรแล้วครับ
ครับ <laughs> นะ
นะครับเอาติดตามกันได้ทางไหนบ้างครับอีกทีนึงครับผมช้าๆชัดๆครับ
ก็ ทวิต
Facebook Fanpage นะครับแล้วก็
อ่ะ
Twitter
Twitter slash LinRua ครับ
ครับผมแล้วก็ YouTube ของเรา The LinRua นะครับผม
จ้า
ครับ
โอเคครับก็ไปกดตาม
นะครับยังไง
subscribe กดไลค์กันได้นะครับผม
นะครับก็
ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับผมที่อุตส่าห์
ฝากนิดนึงนะจ๊ะก็ฮาโลวีนสนุกให้ได้เต็มที่ก็มีสติกันด้วยละกัน
ถูกต้องครับผม
ใช่แล้ว
ครับ
ครับผมยังไงก็กินดื่มกันระวังนะครับผมแบ่งให้โต๊ะข้างๆบ้างนะครับผม
อืม <laughs>
จะได้อ่าเหมือนเหมือนกันนะครับโอ
<laughs>
อืม
เค
ครับ
งั้นพวกเรา LinRua วันนี้ขอลาไปก่อนครับผมกัสครับ
หลวงครับ
หมอรันครับ
โอเคครับวันนี้สวัสดีคร
ครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีครับผม
ับ
ับ
คุณกำลังฟัง LinRua เรดิโอ ตอนหลอนรับฮาโลวีน